สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วก็ไดสตาร์ทของรถยนต์นะครับซึ่งคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่มีรถยนต์นะครับเหตุการณ์แบบผมเนี่ยจะต้องเกิดกับท่านแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ เริ่มจากรถผมนะครับมีอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับซึ่ง ขอกล่าวเล่าความเป็นมาก่อนคือแบตเตอรี่ลูกเก่านะลูกเก่าของผมเนี่ยใช้มาประมาณ2ปีครึ่งซึ่งอายุการใช้งานมันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ2ปีครึ่งเกือบ3ปี ถ้าดูแลรักษาดีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่นะครับเพราะว่ามันมีอาการเตือนมาเรื่อยๆก็คือมันสตาร์ทเริ่มห่างเริ่มไม่ติดมันก็ดังแคะแคะแคะคือแบบมันไม่ติดนะครับ ฉะนั้นผมก็เลย คิดว่าเป็นที่แบตเตอรี่แน่ๆเลยเพราะว่ามันก็ครบอายุมันแล้วเนาะฉะนั้นผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลแล้วก็อยากได้แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่แล้วด้วยที่ผมเคยแชร์คลิปไปในคลิปวิดีโอสั้นนะเนาะเป็นแบตเตอรี่100ปี ลิเธียมไทเทเนตหรือแบตเตอรี่ LTO ครับซึ่ง แอมป์ต่ำสามารถจ่ายกระแสได้สูงถึง200กว่าแอมป์เลยครับซึ่ง CCA ก็สูงประมาณ500แล้วก็สามารถสตาร์ทรถยนต์ได้นะครับซึ่ง ผมก็เอามาต่อขนานกับแบตเตอรี่ลูกเดิมนะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเป็นลูกเนี้ย ขนานแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเป็นที่อะไรเนาะผมโดนหลอกหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วแบตเตอรี่ตัวเนี้ย สตาร์ทรถเพียวๆโดยไม่ต้องขนานกับแบตเตอรี่ รถยนต์ที่เป็นตะกั่วกรดหรือแบตเตอรี่แห้งอะไรเนี่ยมันก็สตาร์ทติดนะเฉพาะตัวมันแต่อันเนี้ยขนานกันแล้วสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ผมก็เอาแบตเตอรี่ลิเธียมของผมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียม12โวลต์60แอมป์นะครับที่ผมประกอบเองเนี่ยไปขนานอีก มันก็ยังไม่ติดครับเพื่อนๆก็เลยสงสัยและอาจจะไม่ใช่แบตเตอรี่ครับแต่มันก็ตะขิดตะขวงใจเนาะ เราก็ คิดว่าไดสตาร์ทน่าจะมีปัญหาไดสตาร์ทอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะครับซึ่งมันดูแล้วมันก็ยังใหม่อยู่แล้วก็เวลาสตาร์ทรถเนี่ยผมสังเกตเห็นนะมันมีไฟแลบที่ตัว ไดสตาร์ทด้านท้ายเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้ถอดแล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมายคิดว่าแปรงถ่าน ตัวไดสตาร์ทมันจะมีแปรงถ่านใช่ไหมครับผมก็คิดว่าแปรงถ่านมันน่าจะสึกหรอครับ เพราะว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ผมเช่าอยู่เนี่ยแกเคยมีประสบการณ์แบบนี้และแกก็เปลี่ยนแปรงถ่านไปรถยนต์ของแกเนาะแล้วก็เอาซองแปรงถ่านเนี่ยมาให้ผมด้วยเพื่อจะให้เปลี่ยนรถคันนี้นะครับแต่ผมศึกษาข้อมูลในYouTube แล้วรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนค่อนข้างยากถอดเนี่ยยากมากๆเลยเพราะว่าผมอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือผมไม่ครบฉะนั้น ไม่ได้การแหละเพราะว่ารถเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้คุณภัยจะต้องใช้ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยก็คือ ค่อนข้างลำบากครับฉะนั้นผม ทำงานติดต่อกันหลายวันด้วยไม่มีเวลาหยุดเนาะก็เลยไม่ได้ เอารถไปซ่อมนะครับพอหยุดผมก็เลยเอาไปซ่อมนะครับพอไปที่ร้านก็ให้ร้านแกเช็คให้นะครับผลปรากฏว่าเป็นที่ตัวไดสตาร์ทจริงๆครับตัวไดสตาร์ทเนี่ย ทีแรก ก็ให้เขาเช็คหมดเลยนะก็แบตเตอรี่ก็เก่าแล้วก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปด้วยเลยก็คือแบตเตอรี่เนี่ย ก็ผมเอาไป turn เนาะก็ turn แบตเตอรี่2ลูกก็คือแบตเตอรี่เก่าที่ผมใช้ในระบบโซลาร์เซลล์เนาะเป็นแบตเตอรี่ของ Panasonic เป็นแบตเตอรี่รถยนต์มือ2ลูกเก่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวที่ติดรถลูกเก่าของผมนะครับ2ลูกแล้วได้ลูกนี้มาก็จ่ายตังไปในราคา 1,900 บาทนะครับหลังจากเขาเปลี่ยนให้เนี่ย มันก็สตาร์ท คือแบบมันไม่ฉึ่งอ่ะก็คือมันเหมือนสตาร์ทติดแต่มันเหมือนไม่ฉึ่งขึ้นมาเลยอ่ะพูดง่ายๆคือมันเหมือนสตาร์ทติดยากฉะนั้นช่างเขาก็เลยเช็คให้ก็คือให้ลองสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเขาก็มองไปที่ตัวไดสตาร์ทเนี่ยก็เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะก็คือ มีไฟ spark ที่ตัวด้านหลังของ ไดสตาร์ทรถนะครับซึ่งเอาละเป็นที่ แน่ชัดแล้วว่าช่างเขามีประสบการณ์เนาะช่างซ่อมไดสตาร์ทช่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เขาเลยบอกว่าโอเครู้สาเหตุแล้วเขาก็เอามือล้วงไปน็อตหลวมครับเพื่อนๆ เป็นน็อตที่ ไฟจากขั้วบวกจ่ายไปยังเขาเรียกอะไรนะตัวสตาร์เตอร์ ตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆไดสตาร์ทนะครับ ขั้วต่อสายไฟตรงนั้นนะมันหลวมพอมันหลวมปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็ไฟเดินไม่สะดวกครับถึงแม้จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่เอามาขนานกันแอมป์สูงก็ยังสตาร์ทรถลำบากครับคือติดติดดับดับ คือบางครั้งก็สตาร์ทได้บ้างบางครั้งก็สตาร์ทไม่ได้ รู้สาเหตุเลยผมก็ใจชื้นเลยคิดว่าทีแรกคิดว่าไดสตาร์ทน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เครียดนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูงเนาะ แล้วก็ถ้าซ่อมเนี่ยมันก็ซ่อมค่อนข้างลำบากก็ต้องช่างเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่เลยก็น่าจะ 2,000 turn แน่นอนแล้วก็ เราอาจจะไม่มีเครื่องมือไม่ครบในการทำเองนะครับฉะนั้นพอเจอสาเหตุว่าเป็นที่ขั้วต่อสายไฟหลวมเนี่ยโอ้โหสบายใจเลยฉะนั้นช่างก็เลยขันให้น่าจะเป็นน็อตเบอร์ 10นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่ามันเป็นตัวแบบไหนนะครับก็ลองดูได้ฉะนั้น มันก็แปลกเนาะขับไปขับไปมันหลวมมันคลายได้ยังไงปกติแล้วมันไม่น่าจะคลายได้เนาะ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับเจอสาเหตุแล้วก็ ไม่ต้องแก้ปัญหาที่แบบว่าต้องเปลี่ยนตัวแปลงถ่านหรือเปลี่ยนตัว ไดสตาร์ทใหม่จะได้ประหยัดตังค์ไปนะครับก็ถือโอกาส เปลี่ยนแบตเตอรี่ ตัวใหม่ไปแล้วก็เจอสาเหตุว่าไดสตาร์ทขั้วมันหลวมแต่นี่ผมก็เป็นไอเดียและต่อไปนะถ้าเกิดมีอาการแบบนี้อีกเนี่ยผมก็จะสามารถเช็คเองได้นะครับ เราต้องมีประสบการณ์ก่อนต้องยอมเสียเงินก่อนครับเพื่อแลกกับความรู้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นประสบการณ์ของเราแล้วเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับผมคิดว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับที่ใครที่มีรถยนต์นะอาการนี้เกิดขึ้นแน่ๆแน่ๆนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมก็แบตเตอรี่ LTO หรือแบตเตอรี่100 ปีหรือเรียกอย่างว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไทเทเนตเนี่ยผมก็ต่อไว้เลยจะไม่ถอดออกหรอกเพราะว่าเอาขนานกับแบต ลูกใหม่ที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยก็คือใช้ไปด้วยกันเลยเนื่องจากว่าอะไรเพื่อจะเป็นการถนอมแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับเพื่อให้เขามีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับแบตเตอรี่ LTO ตัวนี้ไม่สามารถ ใช้แบบ 100% โดยไม่มีแบตตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอมป์มันต่ำมากๆสามารถสตาร์ทรถได้ จ่ายกระแสได้สูงชั่วคราวชั่วขณะเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปหล่อเลี้ยงไฟในภายในรถยนต์เนี่ยมันไม่เพียงพอแต่ผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สตาร์ทรถแล้วก็รถติดไดชาร์จทำงานเนี่ยไฟต่างๆระบบไฟในรถมันก็จะใช้จากตัว ไดชาร์จเนาะฉะนั้นมันก็ใช้งานได้แหละแต่แบบเราอาศัยว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราดับเครื่องเนี่ยเราต้องใช้พัดลมใช้ไฟนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ยเราก็กลัวแบตเตอรี่ตัวนี้หมดแต่ถ้าเกิดไม่มีแบตตัวเนี้ยเสริมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับฉะนั้น แบตหลักก็คือแบตนี้เป็นแบตเสริมแบตที่ช่วยสำหรับยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบตเตอรี่แห้งหรือแบตเตอรี่ หลักของเรานะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะ ใช้แบตลูกนี้ได้นานเท่าไหร่นะปกติผมจะใช้ได้ประมาณ2 ปีครึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันพอต่อแบตเตอรี่100 ปีหรือแบตเตอรี่ลิเธียมไทเทเนต ไปแล้วเนี่ยมันจะยืดอายุการใช้งานได้ไหมก็ สรุปแล้วผมเสียค่าใช้จ่ายไปก็คือแบตตัวนี้ 1,900 บาทนะครับแล้วก็แบตลิเธียมไทเทเนตเนี่ยก็ ราคา 1,200 บาท พร้อมสายไฟเนี่ยก็ตีซะว่าประมาณ 1,500 บาทรวม2อย่างก็เพื่อนๆก็คิดเอา 1,900 บาทบวก 1,500 บาทนะครับค่าใช้จ่ายผมก็ประมาณนี้ถ้าเกิดผมใช้แบตเตอรี่ ชุดนี้นะครับได้สัก5 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ไอเดีย คลิปนี้นะครับก็ เป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่มีรถยนต์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านใดมีรถยนต์นะครับแล้วก็ใช้ไปนานๆสัก10 ปีขึ้นไปหรือใช้รถบ่อยๆเนี่ย ต้องมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบผมอย่างนี้แน่นอนนะครับชมคลิปนี้จบแล้วก็ไประวังนะครับระแวดระวังรถของตัวเองนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องเช็ค CCA แบตเตอรี่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหาซื้อมามันจะมีประโยชน์มากเลยนะถ้าเรามีเครื่องเช็ค CCA แบตเตอรี่เนาะถ้าเช็คไปแล้วแล้วแบตเตอรี่เนี่ย CCA ยังสูงอยู่พอที่จะสตาร์ทรถเนี่ย เราจะตัดปัญหาไปได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่เสียแน่นอนก็คือเป็นที่ ไดสตาร์ทแล้วก็ไปเช็คระบบ ไดสตาร์ทมันก็จะทำให้เราเจอปัญหาถูกจุดแล้วก็ไวมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่มีรถไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ